สวัสดีครับ ผม BubBleBook วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีต่อสายช็อค leader กับสาย พี อี ด้วยบ็อบบินนะครับ เดี๋ยวไปดูวิธีทำกัน
สำหรับบ็อบบินที่ผมเลือกใช้นะครับจะเป็นบ็อบบินที่มีเบรกนะครับตัวนี้จะเป็นตัวปรับเบรกนะขั้นตอนแรกนะครับเดี๋ยวเราเอาสาย พี อี นะครับสอดเข้าไปนะ
สาย พี อี ที่มาจากปลายคันนะครับเราสอดเข้าไปในตัวบ็อบบินนะครับเมื่อสอดเข้ามาแล้วนะครับให้เราเอาสาย พี อี นะมาล็อกในตัวที่มันเป็นยางนะครับ ดึงแน่นนิดนึงนะครับให้ล็อกอยู่นะครับเสร็จแล้วเราเก็บสาย พี อี ให้เข้ามาอยู่ในบ็อบบินครับ ผมจะเก็บอยู่ประมาณ ยี่สิบห้ารอบนะครับเมื่อเก็บสายเรียบร้อยแล้วนะครับหน้าตาจะเป็นประมาณนี้นะครับเอาสายช็อคนะครับสายช็อคที่เราต้องการจะต่อนะครับมาทาบกับสาย พี อี นะบ็อบบินนะครับ นี่ทาบกันนะครับ แล้วก็เอานิ้วชี้นะครับระยะห่างนะครับประมาณคืบหนึ่งครับเอานิ้วชี้นะครับพันสายช็อคกับสาย พี อี นะครับพันสักสามรอบนะครับเพื่อล็อกนะครับล็อกนี่ตัวนี้นะบ็อบบินเป็นอย่างนี้ครับแล้วเอียงนะครับเอียงประมาณสี่สิบห้าองศาครับดึงสายช็อคให้ตึงนะแล้วควงครับ บ็อบบินมันค่อนข้างมีน้ำหนักนะครับมันจะควงตัวเองไปเรื่อยๆนะครับ ควงไปเลย อ่าโอเคสมมติผมพอเท่านี้นะครับเนี่ยดูสาย สวยงามนะครับ เสร็จแล้วเราควงกลับนะครับควงกลับเทคนิคการควงกลับเวลาควงกลับนะครับคือเราจะเอา มือนะครับนิ้วจิกจิกสาย พี อี ฝั่งนี้ไว้นะครับแล้วเอียงกลับด้านนะครับจิกไว้เพื่อไม่ให้เวลาเราพันแล้วสาย พี อี มันจะมาทบขึ้นนะครับจิกไว้นะครับเราพันไปหนึ่งที เสร็จแล้วเราควงเลยควงเหมือนตอนแรกที่เราควงนะครับ สมมติเราพอใจเท่านี้นะครับ แล้วดึงสายออกจากบ็อบบิ้นเลยครับดึง สายออกจากบ็อบบิ้น โอเคจะเป็นเกลียวสวยงามนะครับ วิธีเก็บสายนะครับ อ่าดูนะครับอันนี้ผมจะสอดจากข้างหน้าก่อนนะอ่าข้างหน้า เนี่ยเป็นห่วงเนี้ยเอาสายไปข้างหลังนะครับ แล้วก็มาข้างหน้านะ แล้วก็ดึงครับ ดึงให้แน่นนะครับ หลักสำคัญนะดึงให้แน่นดึงปมให้แน่นครับ ดึงเสร็จปุ๊บ ทีนี้เมื่อกี้นะครับเราพาดจากข้างหลังมาข้างหน้านะทีนี้เราจะพาดจากข้างหน้านะครับแล้วสอดสายมาข้างหลังนี่นะ พาดจากข้างหน้านะครับสอดสายไปข้างหลัง นี่ ปึ๊บ นี่ ทำแบบนี้นะครับประมาณห้ารอบนะโอเค นี่นะครับผมเก็บประมาณห้ารอบแล้วนะครับ อ่าแล้วเราก็จะมาเก็บปลายสายกันเพื่อตัดนะครับเพื่อไม่ให้มันรูดนะที่ต้องพันอ่าข้างหลังข้างหน้าข้างหน้าข้างหลังนะครับเพื่อให้ปมตรงเนี้ยมันไม่เกลียววนนะครับจะให้มันเป็นตรงๆนะเสร็จแล้วเรามาเก็บสายกันนะครับเก็บสายก็พันเข้ารูเดิมนะครับรูเดิม หนึ่ง จะพันอยู่ประมาณเจ็ดรอบนะครับ ห้า หก อ่าเจ็ดรอบนะครับเจ็ดรอบนะจะเป็นอย่างนี้นะ เสร็จแล้วปุ๊บเราจับตัววงนะครับตัวนี้พันย้อนกลับด้านนะครับนี่สังเกตตรงนี้นะเราจะพันย้อนกลับ นี่สังเกตตรงนี้ย้อนไปจนกว่ามันจะหมดนะครับ โอเค อ่านะครับมันหมดแล้วมันจะเป็นอย่างนี้นะ ปมมันจะชนกันนะครับแล้วเราค่อยๆดึงนะค่อยๆไล่ เรียบ สวยงามนะครับ เสร็จแล้วตัดสายครับ อ่าแล้วก็เสร็จแล้วตัดสายช็อคส่วนเกินนะครับตัดชิดได้เลยนะเนี่ยนี้แน่นหนาชิดนี่ครับดู ต่อโดยบ็อบบิ้นนะครับ
สวยงามนะครับปมสวยงามนะ ผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ
สำหรับน้าๆท่านไหนที่มีเทคนิคนะครับอื่นๆนะแนะนำได้นะครับในคอมเมนต์เลยครับผมขอบคุณมากครับ